แบบฝึกหัดที่ 1.6 นะครับ แบบฝึกหัดเรื่องการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนะครับเรามาดูว่าคำสั่งเขาสั่งให้เราทำอะไรนะครับคำสั่งมีอยู่ว่าจงแสดงวิธีการหาผลลบ และตอบในรูปอย่างง่ายนะครับ โจทย์ต้องการ2สิ่งนะครับ เหมือนคราวที่แล้วเลย นะครับ ต้องการวิธีหาผลลบเนี่ยหาคำตอบออกมาให้ได้ และคำตอบนั้นต้องเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ ทีนี้เราก็มาดูที่ข้อ1นะลูก ดูไปทีละข้อนะครับ ข้อ1โจทย์มีอยู่ว่า เศษ15ส่วน30ลบเศษ7ส่วน20นะครับ เราก็ใช้วิธีการคูณไขว้นะครับในการแก้โจทย์ปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับ วิธีการคูณไขว้นะครับ อันดับแรก ลอกโจทย์ลงมานะครับนำโจทย์มาเขียน เศษ15ส่วน30ลบเศษ7ส่วน20นะครับ นักเรียนต้องดูเส้นขั้นเศษส่วนนะครับ เขียนให้ตรงกันนะครับ เวลาเขียน คณิตศาสตร์นะครับ เราจะได้กลับมาดูนะ กลับมาอ่านได้เข้าใจง่ายๆนะครับ เครื่องหมายเท่ากับ นะครับ เท่ากับวงเล็บ คูณไขว้เลยครับ เศษ15ส่วน30คูณ นะครับ คูณกับใคร ก็ต้องคูณกับเศษ20ส่วน20นั่นเองนะครับ ลบ นะครับ เศษ7ส่วน20คูณเศษ30ส่วน30นะครับ คูณไขว้บรรทัดแรก ก็ จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ต่อไปเขียนให้อยู่ในรูปการคูณของเศษส่วนนะครับ บนคูณบน ล่างคูณล่างนะ บนคูณบน ล่างคูณล่างเครื่องหมายลบ ใส่เครื่องหมายลบลงไป นะครับ ตัวที่เหลือก็คือ บนคูณบน ล่างคูณล่าง นะครับอ้าวต่อไปบรรทัดต่อไป บรรทัดที่3เรา หาผลคูณของแต่ละ ตัวออกมานะครับ ตัวแรก15คูณ20มาลงท้ายด้วย0ใช่ไหมตัวคูณลงท้ายด้วย0ใช่ไหมครับ เราเอา15คูณ2แล้วเอา0ต่อท้ายนะ15คูณ2เป็น30 0ต่อท้ายตัวหนึ่ง นะครับกลายเป็น300นะลูกเอาตัวส่วน มี0 2ตัว เอา3คูณ2 3 2 6ใส่0ไป2ตัว3 2 6ใส่0ไป2ตัวนะครับ ลบ7 3 21เติม0ต่อท้าย1ตัว2 3 6เติม0ต่อท้าย2ตัวเพราะว่ามันมี0 2ตัวตึ๊บตึ๊บ นะครับอ้าวต่อไป เขียนให้อยู่ในรูปการลบของเศษส่วนนะครับ300ลบ210ทั้งหมด ส่วน600นะครับอ้าวต่อไป ลบกันได้อะไรครับ เอา300ตั้ง ลบด้วย210 0ลบ0ได้0 0ลบ1ไม่ได้ไปยืมนะครับเป็น10จาก3ก็จะกลายเป็น2 10ลบ1เหลือ9 2ลบ2เหลือ0เพราะฉะนั้นตอบ90เศษ90ส่วน600นะครับอ้าวดูซิพิจารณาซิเราจะเอาแม่อะไรเข้าไปหาร นักเรียนสังเกตตัวต่อท้ายเนี่ยว่ามันต่อท้ายด้วยเลข0ทั้งคู่เลย เราก็นำแม่10เข้าไปหารนะครับ เวลาเอาแม่10เข้าไปหารก็ง่ายๆเลยก็แค่ตัด0ออกไป นะครับเพราะฉะนั้นตัวบน90หารด้วย10ก็จะได้9 600หารด้วย10ก็ตอบ60ใช่ไหมครับอ้าวทีนี้มีเลข9กับเลข6มีเลข9กับเลข6เราก็ต้องเอาแม่3เข้าไปหารใช่ไหมครับ3คูณอะไรได้9 3คูณอะไรได้9 3คูณ3ได้9เนี่ย3คูณ3ได้9ข้างบนก็มีเลข3ตัวหนึ่งแล้ว ข้างล่างเลข60เอาแม่3เข้าไปหาร3 2 6มี0ต่อท้ายใส่0นะครับเพราะฉะนั้นเลขที่ได้ก็คือเศษ3ส่วน20อ้าวจบไม่มีตัวเลขอะไรหารได้แล้วเพราะฉะนั้น เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเรียบร้อยแล้วนะครับเราเขียนตอบเป็นเลขไทยอ้าวเขียนตอบเลยครับเศษ3ส่วน20เป็นอันจบข้อที่1วิธีการทำนะครับเป็นอันจบข้อที่1ถ้าจะเอาไปเขียนใส่แบบฝึกหัดก็แคปหน้าจอไว้นะครับ ต่อไปข้อที่2ข้อที่2นะครับดูที่โจทย์นะ เศษ7ส่วน10ลบเศษ5ส่วน9นะครับอ้าวใช้วิธีการเดิมใส่โจทย์เข้าไปก่อน เขียนโจทย์เข้าไปก่อนครับเศษ7ส่วน10ลบด้วยเศษ5ส่วน9นะครับอ่ะเท่ากับ คูณไขว้นะครับวงเล็บเศษ7ส่วน10คูณเศษ9ส่วน9นะครับ ลบ เศษ5ส่วน9คูณเศษ10ส่วน10คูณไขว้สลับกันคูณ นะอ้าวได้อะไรล่ะ ได้อะไรล่ะครับเท่ากับ บนคูณบน ล่างคูณล่าง ใส่วงเล็บนะครับ ใส่วงเล็บนะลูกเวลาเรากลับมาดูเนี่ยมันจะได้ดู จำนวนเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับเราจะได้ไม่งงนะวงเล็บ5คูณ10นะบนคูณบน ล่างคูณล่างก็คือ9คูณ10วงเล็บปิด นะครับอ้าวต่อไปเราก็หาผลคูณออกมา เท่ากับ7คูณ9ได้เท่าไหร่ครับ9คูณ7 9 5 45 9 6 54 9 7 63 10คูณ9เป็น90ลบ5คูณ10เป็น50 9คูณ10เป็น90เลขศูนย์เต็มเลย นะครับอ้าวเขียนจำนวนให้อยู่ในรูปการลบของเศษส่วน เขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปการลบนะครับ63ลบ50นะครับทั้งหมดส่วน90อ้าวทีนี้เราก็เอา63ตั้งลบด้วย50เอา63ตั้งลบด้วย50นะครับดูสิตอบเท่าไหร่3ลบ0เหลือ3 6ลบ5เหลือ1อ้าวเพราะฉะนั้นตอบเศษ13ส่วน90เศษ13ส่วน90นะครับมีตัวอะไรหาร ได้อีกไหม มีตัวอะไรสามารถทอนกันได้อีกไหมครับ ไม่มีแล้วนะลูกเพราะว่าตัวบน13นี้ไม่สามารถมีเลขอะไรเข้าไปหารได้เลยนะครับเพราะนั้น นี่แหละคือรูปอย่างง่ายของคำตอบ ในข้อที่2นี้นะครับเพราะนั้นเราเอาคำตอบที่ได้เขียนเป็นเลขไทยนะครับอ้าวเศษ13ส่วน90เศษ13ส่วน90เสร็จเรียบร้อยตอบเป็นเลขไทยนะครับ อ้าว ตอบเป็นเลขไทยเรียบร้อยแล้ว เรามากันครึ่งทางแล้วต่อไป ข้อที่3ดูข้อที่3นะครับ ต่อเลย เศษ8ส่วน9ลบด้วยเศษ2ส่วน15นะครับลอกโจทย์ลงไป เพื่อความรวดเร็วนะครับลอกโจทย์ลงไปเลย เศษ8ส่วน9ลบด้วยเศษ2ส่วน15เท่ากับเราก็ใช้วิธีการคูณไขว้เหมือนเดิมนะครับใส่วงเล็บ เศษ8ส่วน9คูณเศษ15ส่วน 15 ลบเศษ2ส่วน15คูณอะไรครับ คูณเศษ9ส่วน9นะคูณสลับกันเขาเรียกวิธีการคูณไขว้นะครับ เท่ากับ บนคูณบน ล่างคูณล่าง ใส่วงเล็บ ลบ บนคูณบน ล่างคูณล่าง ใส่วงเล็บ นะครับ อ้าวเราหาผลคูณออกมาอย่างรวดเร็วนะครับ8คูณ15ใครคูณไม่คล่องเอากระดาษทดขึ้นมานะครับเอา15ตั้งคูณด้วย8 8 5 40ใส่0ทด4 8 1 8 8ทดอีก4เป็น12 120นำ120มาใส่นะครับต่อไปเอา15ตั้งคูณด้วย9 9คูณ5เป็น45ใส่5ทด4 9คูณ1เป็น9 9ทดอีก4เป็น13 135นำมาใส่เป็นตัวส่วนนะครับ ลบ2คูณ9เป็น18ตัวล่างก็คือ135เท่าเดิมนะครับเขียนให้อยู่ในรูปการลบของเศษส่วนนะครับ เท่ากับ120ลบ18ทั้งหมดส่วน135ทีนี้เราก็หน้าที่ของเราก็หาผลลบออกมานะครับนำ120ตั้ง ลบด้วย18 0ลบ8ไม่ได้0ลบ8ไม่ได้ไปยืม2มา1อัน ไปยืม2มาจาก0ก็จะกลายเป็น10จาก2ก็จะเหลือ1นะครับอ้าว10ลบ8เหลือ2 1ลบ1เหลือ0 1จากลงมา นั้นตอบ102อ้าวเขียนเครื่องหมายเท่ากับ ตัวเศษคือ102ตัวส่วนคือ135เราก็มาดูซิว่าจำนวน102นะครับกับจำนวน135เนี่ยเราสามารถเอาแม่อะไรเข้าไปหารให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้บ้างนะครับดูนะครับในที่นี้ความจะเอาแม่3เข้าไปหารเพื่อจะทำให้จำนวนนี้มันดูเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ ดู102เอาแม่3เข้าไปหาร หารสั้นนะครับเอาแม่3เข้าไปหาร3หาร1ไม่ได้ใส่0ต่อไปเป็นเลข10 3ไปหาร10ได้3ครั้งเพราะ3คูณ3เป็น9เหลือเศษ1นะครับต่อไปเป็นเลข12 3คูณ4เป็น12นะครับเพราะนั้นตัวเศษข้างบนก็คือ34นำ34เข้ามาเขียน ตัวส่วนเราก็ต้องหารต่อไป135หารด้วย3 3หาร1ไม่ได้ใส่0ก็จะกลายเป็นเลข13นะครับ3ไปหาร13ได้กี่ครั้ง3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12เหลือเศษ1นะครับ1ต่อท้ายด้วย5ก็กลายเป็นเลข15 3คูณ5เป็น15เพราะฉะนั้นตัวส่วนข้างล่างก็คือเลข45นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของเราจะได้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเรียบร้อยแล้วนะครับเรานำจำนวนที่เราได้เป็นคำตอบนั้นมาเขียนเป็นเลขไทยนะครับเศษ34ส่วน45อ้าวข้อ3เสร็จแล้วต่อไปข้อที่4นะครับดูที่โจทย์นะครับโจทย์ให้อะไรมาเศษ10ส่วน12ลบด้วยเศษ9ส่วน21นะครับเราใช้วิธีการเดิมวิธีการคูณไขว้เข้ามาใช้ในการหาคำตอบนะครับอันดับแรกเลยเราก็ต้องลอกโจทย์ลงไปก่อนใช่ไหมเขียนโจทย์ลงไปก่อนเศษ10ส่วน12ลบด้วยเศษ9ส่วน21เครื่องหมายเท่ากับตามมาใส่วงเล็บเข้าไปเราจะคูณไขว้เศษ10ส่วน12คูณเศษ21ส่วน21ถ้าใครเขียนได้แล้วเขียนไปเลยนะครับลบวงเล็บเศษ9ส่วน21คูณเศษ12ส่วน12ใส่วงเล็บปิดนะครับบรรทัดแรกนะต่อไปบรรทัดที่2นะครับบนคูณบน ล่างคูณล่างใส่วงเล็บใส่ลบนะครับแล้วก็ใส่วงเล็บต่อไปบนคูณบนล่างคูณล่างใส่วงเล็บนะครับต่อไปคูณให้ผลคูณออกมานะครับคูณทีละจำนวน 10 คูณ 21 ก็จะได้ 210 ใช่ไหมครับ เพราะว่า 21 คูณ 1 ได้ 21 เติม 0 ไป 1 ตัวนะ ต่อไปไอตัวล่างนี่เราต้องไปทดในกระดาษทดนะครับ 12 คูณ 21 อ้าว ดูซิได้เท่าไหร่ 1 คูณ 2 ได้ 2 1 คูณ 1 ได้ 1 ต่อไปคูณหลัก 10 เติม 0 1 ตัว 2 คูณ 2 เป็น 4 2 คูณ 1 เป็น 2 อ้าว เราก็เอาจำนวนที่เราได้นั้นมาบวกกันนะครับ อ้าว 2 บวก 0 ได้ 2 1 บวก 4 ได้ 5 และเลข 2 คำตอบที่เราได้คือ 252 เราก็นำ 252 มาเขียนเป็นตัวส่วนนะครับ อ้าว เขียน 252 อ้าว เชื่อมด้วยเครื่องหมายลบ ใส่เครื่องหมายลบ 9 คูณ 12 ได้เท่าไหร่ครับ 12 5 60 12 6 72 12 7 84 12 8 96 12 9 108 ส่วนตัวเดิม 252 อ้าว เขียนให้อยู่ในรูปการลบของเศษส่วนนะครับ ก็คือ 210 ลบ 108 ทั้งหมดส่วน 252 อ้าว ดำเนินการต่อไป นำ 210 ตั้ง ลบด้วย 108 นะครับ เราจะหาคำตอบนะออกมา เราจะหาคำตอบออกมานะครับ 0 ลบ 8 ไม่ได้ ไปยืม 1 มา กลายเป็นเลข 10 จาก 1 ก็จะกลายเป็นเลข 0 นะครับ 10 ลบ 8 เหลือ 2 0 ลบ 0 เหลือ 0 2 ลบ 1 เหลือ 1 เพราะฉะนั้นตอบ 102 เศษ 102 ส่วน 252 ตอบ เท่ากับ 102 ส่วน 252 นะครับ ดูทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะ ทั้ง 2 จำนวนต่างก็ลงท้ายด้วย 2 นะครับ เพราะฉะนั้นความก็จะเอาแม่ 2 เข้าไปหารก่อน ดูซิ เอา 2 เข้าไปหารเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ ตั้งหารเลยครับ ตัวจำนวนแรกคือ 102 หารสั้นนำ 2 เข้าไปหาร 2 หาร 1 ไม่ได้ใส่ 0 2 คูณอะไรได้ 10 ครับ 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 พอดีเลยเศษเป็น0อ้าวจำนวนต่อไปเป็นเลข2 2คูณอะไรได้2 2คูณ1เป็น2นะครับเพราะนั้นตัวบนเมื่อเราหารด้วย2มันก็จะตอบ 51ตัวส่วนข้างล่างอ้าวตั้งหารต่อไปนะครับ252หารด้วย2ดูทีละหลัก หลักแรก2หาร2ได้1 2ไปหาร5ได้กี่ครั้งครับได้2ครั้งเพราะว่า2คูณ2เป็น4เหลือเศษ1นะครับ2คูณอะไรได้12 2คูณ6ได้12นะครับเพราะนั้นตัวส่วนของเราก็คือเลข126นั่นเองนะครับอ้าวดูซิมีแม่อะไรเข้าไปหารได้อีกครับเมื่อเจอเลข51กับเลข126นะครับครูอาร์มก็จะเอาแม่3เข้าไปหารดูซิว่ามันหารได้ไหมถ้ามันหารได้ทั้งเศษและส่วนแสดงว่าเราสามารถตอบได้เลยนะครับอ้าวดู51อ้าวทดลองหาร3นะครับ3คูณอะไรได้ใกล้เคียง5 3 1 3 3 2 6อ้าว3 2 6มันเกินนะครับเพราะนั้นได้1ครั้งเหลือเศษ2ต่อไปเป็นเลข21 3คูณอะไรได้21ครับ3คูณ7ได้21นะครับเพราะนั้นตัวบนตัวเศษเนี้ยก็คือเศษ17ตัวส่วนเราก็ต้องหารอีกรอบนึง126ตั้งหารด้วย3เท่ากันนะครับ3หาร1ไม่ได้ใส่0 3ไปหาร12ได้กี่ครั้งครับได้4ครั้งเพราะ3คูณ4เป็น12นะครับต่อไปเหลือเลข6 3คูณอะไรได้6 3คูณ2เป็น6เพราะฉะนั้นนำเลข42มาเขียนเป็นตัวส่วนนะครับเราก็จะได้เศษส่วนอย่างต่ำออกมาเพราะไม่มีอะไรที่เป็นจำนวนเดียวกันไปหาร17และ42ได้อีกแล้วนะครับจำนวนนี้จึงเป็นเศษส่วนอย่างต่ำของคำตอบในข้อ4นะครับนำจำนวนที่ได้นำคำตอบที่ได้มาเขียนเป็นเลขไทยนะครับเศษ17ส่วน42เป็นอันเสร็จข้อที่4นะครับ จบกันไปแล้วนะครับกับการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนะครับ วิธีการทำ นะครับ เราก็ใช้วิธีการคูณไขว้กันเหมือนเดิมนะครับ คูณไขว้เหมือนที่เคยเรียนมาเลยตั้งแต่ต้นเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากชมคลิปย้อนหลังนะครับ ไปชมคลิปได้ที่ช่องอารามนะครับ ช่องของครูอาร์มเองนะครับครูอาร์มก็จะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับ ตั้งแต่แบบฝึกหัดที่เรียนตามครู DLTV เลยนะครับ สำหรับวันนี้ครูอาร์มก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในแบบฝึกหัดที่ 1.7 นะครับ ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ครูอาร์มขอลากันไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ